ประมาณสิบโมงอะ นาฬิกามันสิบโมงกว่าๆแหละโมงเจ็ดนาทีประมาณนี้แหละ เออ
ทำไมหลวงพี่จำเวลาได้ล่ะ
ตอนนั้นก็ว่าช่วงเวลาได้แงะดูนาฬิกาด้วยว่าช่วงสิบโมงก็ว่าได้อุทานในใจ
นัดกัน นัดกันใช่
เออว่าอุทานในใจเออมาตรงเวลาพอดีสิบโมงก็ดูว่าสิบโมงกว่าๆหน่อยๆละ เออเลยก็ไม่ได้อะไรมากก็บอกให้เขาเก็บของขึ้นรถ เออหลังจากนั้นก็ <coughs> ไปกลับลาพระอาจารย์บุญมาที่โรงครัว ออกมาจากโน่นก็ประมาณสี่โมงกว่า อาตมานั่งข้างๆพระพล ออกมา
แล้วหลวงพี่รู้เรื่องเด็กหายไหมตอนนั้น
ตอนนั้นช่วงที่จอดอยู่เอออยู่บ้าน ยายทอนเนี่ยก็ได้ รู้แล้วล่ะ บอกถามว่าอะไรก็พูดเรื่องนี้ยายทอนขึ้นมาพร้อมกันนั่นแหละพูดเรื่องเด็กหายแต่ว่าเขาอาตมาก็ว่าเด็กเด็กว่าเด็ก มันก็สามขวบนี้ไปหายไปไหนนานดอก ไป นอนหลับอยู่ในห้องในห้องน้ำด้วยในอะไรก็ไม่รู้ยังหาไม่เห็นอย่างอย่างนี้ประมาณนี้นะแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกันมาก
ตอนที่วัดมีการพูดเรื่องน้องชมพู่ไหมตอนที่ไปรับซองที่วัดน่ะ
ตอนที่วัด ที่ตอนตอนลงมานี้ยังไม่ได้พูดกันเรื่องนี้เลยนะเรื่อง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 ลานหาย ถ้าพูดกันเรื่องกิ่งไม้หักอย่างไรนี่แหละเรื่องประปาแตกเลยเรื่องนั้นแหละ
ต้นไม้ล้มอะไร
เออต้นไม้หักที่ต้นยางใหญ่นะเออ
รับซองที่วัดน่ะ
ตอนที่วัด ที่ตอนตอนลงมานี้ยังไม่ได้พูดกันเรื่องนี้เลยนะเรื่อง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 ลานหาย ถ้าพูดกันเรื่องกิ่งไม้หักอย่างไรนี่แหละเรื่องประปาแตกเลยเรื่องนั้นแหละ
ต้นไม้ล้มอะไร
เออต้นไม้หักที่ต้นยางใหญ่นะเออ
มาว่าพูดกับอาจารย์ว่า น้องชมพู่เสียว่าจะไป กลับไปไปส่งพระซะก่อนที่กลับมาหาน้องชมพู่แต่ไม่ได้เจาะจงนะว่าว่าพูดนะตอนนั้นมันมีโยมอยู่ที่โรงครัวด้วย
อืม เสียเสียนี่คือหาย
หาย หมายถึงหมายถึงว่าหาย
อืม
พูดวันไหนอะหลวงพ่อ
วันที่สิบเอ็ด
ทำไมหลวงพ่อมั่นใจว่าเป็นวันที่สิบเอ็ดมีอะไรทำให้คุณพ่อหลวงหลวงพ่อท่าน มั่นใจว่าสิบเอ็ดยังไงก็สิบเอ็ดฉันจำไม่ผิดหรอกมีอะไรมั้ย
ก็วันที่สิบเอ็ดเพราะว่าลงไปกราบอยู่ที่นั่นนะกราบอยู่ที่โรงหน้าโรงครัว อยู่กับพระมีพระด้วย พระไปที่ไปลา
ครับ
ก็มีโยมอีกสองคนที่มาจังหันด้วย
อืม
ที่เป็นของใช้ส่วนตัวท่านเอามาที่รถ
ท่านจะไปจำพรรษาเหรอ
ท่านจะไปทำจำพรรษาที่อำเภอหนองสูง จะไม่เกิน เก้าโมงสี่สิบห้า หรือ เก้าโมงห้าสิบ
ซึ่งอันนี้เป็นเรากะเอง
ใช่เป็นนาฬิกาของผมเอง ก็น่าจะไปถึงน่าจะประมาณสิบโมงแหละน่าจะประมาณสิบโมงผมก็ให้การไปว่าน่าจะประมาณสิบโมง
ค่ะ
ก็ผมก็เอารถไปจอดเสร็จปุ๊บ ผมก็เดินเข้าไปที่ศาลาเพื่อที่ไปกราบพระพระประธานผมทุกครั้งผมขึ้นไปวัดผมต้องไปกราบพระประธานตลอด พอกราบพระประธานเสร็จปุ๊บ ก็เห็นครูบาท่านเดินออกมาหลังกุฏินะกุฏิที่ติดกับศาลานะ
ค่ะ
ก็จะผมก็เลย อุ้มบาตร อุ้มบาตรแล้วก็กลดแล้วก็ล่มของท่านแล้วก็สิ่งของบางอย่างที่เป็นของใช้ส่วนตัวท่านเอามาที่รถ
ท่านจะไปจำพรรษาเหรอ
ท่านจะไปทำจำพรรษาที่อำเภอหนองสูง
ก็ประมาณสิบโมงฮะนาฬิกามันสิบโมงกว่าๆแหละสิบโมงเจ็ดนาทีประมาณนี้แหละ เออ
ทำไมหลวงพี่จำเวลาได้ล่ะ
ตอนนั้นก็ว่าช่วงเวลาได้แงะดูนาฬิกาด้วยว่าช่วงสิบโมงก็ว่าได้อุทานในใจ
นัดกัน นัดกันเถอะ
เออว่าอุทานในใจเออมาตรงเวลาพอดีสิบโมงก็ดูว่าสิบโมงกว่าๆหน่อยๆละ เออเลยก็ไม่ได้ อะไรมากก็บอกให้เขาเก็บของขึ้นรถ เออหลังจากนั้นก็ <coughs> ไปกลับลาพระอาจารย์บุญมาที่โรงครัว มาจากโน่นก็ประมาณสี่โมงกว่า อาตมานั่งข้างๆพระพล ออกมา
แล้วหลวงพี่รู้เรื่องเด็กหายไหมตอนนั้น
ตอนนั้นช่วงที่จอดอยู่เอออยู่บ้าน ยายทอนเนี่ยก็ได้ รู้แล้วล่ะ บอกถามว่าอะไรก็พูดเรื่องนี้ได้ทอนขึ้นมาพร้อมกันนั่นแหละพูดเรื่องเด็กหายแต่ว่าเขาอาตมาก็ว่าเด็กเด็กว่าเด็ก มันก็สามขวบนี้ไปหายไปไหนนานดอก ไป นอนหลับอยู่ในห้องในห้องน้ำด้วยในอะไรก็ไม่รู้ยังหาไม่เห็นอย่างอย่างนี้ประมาณนี้นะแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกันมาก
ตอนที่วัดมีการพูดเรื่องน้องชมพู่ไหมตอนที่ไปรับซองที่วัดน่ะ
ตอนที่วัด ที่ตอนตอนลงมานี้ยังไม่ได้พูดกันเรื่องนี้เลยนะเรื่อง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 ลานหาย ถ้าพูดกันเรื่องกิ่งไม้หักอย่างไรนี่แหละเรื่องประปาแตกเลยเรื่องนั้นแหละ
ต้นไม้ล้มอะไร
เออต้นไม้หักที่ต้นยางใหญ่นะเออ ตรงนี้เลยนะเรื่อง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 ลานหายถ้าพูดกันเรื่องกิ่งไม้หักอย่างไรนี่แหละเรื่องประปาแตกเลยเรื่องนั้นแหละ
ต้นไม้ล้มอะไร
เออต้นไม้หักที่ต้นยางใหญ่นะเออ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกันมาก
ตอนที่วัดมีการพูดเรื่องน้องชมพู่ไหมตอนที่ไปรับซองที่วัดน่ะ
ตอนที่วัด ที่ตอนตอนลงมานี้ยังไม่ได้พูดกันเรื่องนี้เลยนะเรื่อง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 ลานหายถ้าพูดกันเรื่องกิ่งไม้หักอย่างไรนี่แหละเรื่องประปาแตกเลยเรื่องนั้นแหละ
ต้นไม้ล้มอะไร
เออต้นไม้หักที่ต้นยางใหญ่นะเออ